ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน โอกาสต่อนนี้ไปเป็นโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะ ท่านทั้งหลายได้ฟังหัวใจห้องที่หนึ่งจบลงไปแล้วนั้น วันนี้จะได้บรรยาย ในหัวใจห้องที่สอง หัวใจห้องที่สอง เป็นห้องบิดามารดา ห้องบิดามารดาครูบาอาจารย์ หัวใจห้องที่สอง บิดามารดานี้เป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ท่านทั้งหลายลองนึกดูว่าถ้าเราไม่มีบิดามารดา หรือว่าไม่มีพ่อมีแม่ เราจะได้ มีโอกาสลืมตาดูโลกกับเขาบ้างไหม ท่านทั้งหลายก็คงจะตอบว่า ไม่มีโอกาส ถ้าเรามีไม่มีบิดามารดา เพราะฉะนั้นนักปราชญ์ ท่านจึง ให้ข้อคิดไว้ว่าอัญชนกชนนีนี้รักเจ้า เทียมเท่าชีวาก็ว่าได้ หมายความว่าผู้ที่เป็นบิดามารดานั้น มีความรักลูกหาที่เปรียบไม่ได้ ท่านเป็นครูบาอาจารย์คนแรก ซึ่งเราเรียกกันว่าบูรพาจารย์ เป็นอาจารย์คนแรก สอนให้เรารู้จักจำทำให้เราดู อยู่ให้เราเห็น เย็นให้ เราได้สัมผัส เป็นฉัตรป้องกันภัย เพราะฉะนั้น บิดามารดานั้นมีคุณมากมายหลากหลาย ผู้ที่เป็นบุตร เป็นธิดา จะต้องสำนึกให้มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บิดามารดานั้น ท่านจะตระหนักอยู่เสมอว่า นกไม่มีขน คนไม่มีความรู้จะสู้เขาได้อย่างไร นี่อยู่ในหัวใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นท่านจึงพยายาม เอาใจใส่อยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เราอยู่ในท้องของมารดา คลอดออกมาแล้วท่านก็เอาใจใส่ เจริญเติบโตมาพอที่จะพอที่จะได้รับการศึกษาอบรม ท่านก็พยายามให้การศึกษาอบรม พยายามทุกวิถีทางที่จะสนับสนุนลูกๆให้มีความรู้ดี ความสามารถดี ความประพฤติดี อนามัยดี และการงานดี เพราะว่าความดีของลูกคือความสุขของพ่อแม่ ความชั่วของลูกคือความทุกข์ของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นท่านตระหนักอยู่ในเรื่องนี้อยู่เสมอ พวกเราทั้งหลาย จะต้องอัญเชิญท่านมาไว้ในหัวใจ ห้องที่สอง เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเรามาก ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ถือว่าเป็นมงคล เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า บิดามารดา ท่านเป็นห่วง ท่านพยายามสนับสนุน พยายามเกื้อกูล พยายามส่งเสริมให้ลูกๆ ได้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มุ่งให้ลูก มีความรู้ความสามารถยืนหยัดอยู่ในสังคม ท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยินว่า บุคคลผู้ที่จะเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะนำชีวิตไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้า นำประเทศชาติบ้านเมือง นำหมู่คณะไปสู่ความเจริญนั้น จะต้องเป็นคนที่มีการศึกษา ดังบาลีบทหนึ่งว่า พาโลอปรินายโก คนโง่เนี่ยจะเป็นผู้นำไม่ได้ ไม่ว่าจะนำชีวิตตัวเองไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง นำไม่ได้ ต้องเป็นบัณฑิต ดังบาลีว่า บัณฑิตโตปรินายโก บัณฑิตเท่านั้นคือผู้นำ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเป็นผู้นำได้ก็จะต้องเป็นบัณฑิต พ่อแม่พยายามทุกวิถีทางที่จะสนับสนุนลูกๆ ให้ประสบความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความก้าวหน้า อย่างน้อยที่สุดก็พยายามที่จะให้ลูกมีคอสามงามสี่ดีห้า ข้อสามก็คือการรู้จักครองตน ครองคน ครองงาน งามสี่ก็คือเสื้อผ้า ท่าทาง วางตัว หัวใจ ดีห้าก็คือความรู้ดี ความสามารถดี ความประพฤติดี อนามัยดี และการงานดี อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนตระหนักอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น เมื่อยายเติบโตขึ้นมาพอที่จะรับการศึกษาเล่าเรียน ท่านก็จะเอา ไปฝากไว้กับครูบาอาจารย์ตามสถาบันการศึกษาต่างๆครูบาอาจารย์นี้ก็เป็นบุคคลสำคัญ เพราะอะไรเพราะถือว่า เป็นผู้ให้แสงสว่าง แก่ศิษยานุศิษย์ ดังคติบทหนึ่งว่าครูคือแสงทองส่องชีวิต แสงเงินแสงทองของดวงอาทิตย์ที่สาดส่องขึ้นมาในเบื้องบุรพาทิต ทำให้ฝูงวิหกนกกา ได้มองเห็น ทางที่จะ ไปหาอยู่หากิน ข้อนี้ท่านก็อุปมาอุปไมยเหมือนความรู้ความสามารถที่ครูบาอาจารย์ ได้แนะนำพร่ำสอนถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ลูกหา เพื่อจะได้ไปประกอบอาชีพมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงก้าวหน้า ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านคงไม่ปฏิเสธว่า เรามาถึงจุดนี้เราอาศัยบิดามารดาอาศัยครูบาอาจารย์ อาจารย์ครูผู้การุณพระคุณล้น ทุกๆคนทราบประจักษ์เป็นสักขี ท่านพร่ำสอนวอนสั่งด้วยหวังดีควรเปรมปรีปฏิบัติอย่าขัดใจ ขัดถ้วยขัดชามได้ผล คือสะอาด แต่ว่าขัดระเบียบขัดคำสั่ง ขัดคอคนนี้อันตราย เพราะฉะนั้นหัวใจห้องที่สองนี้ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้เอาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เอามาไว้อยู่เสมอ เราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน ขออำนวยพรให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกทุกท่านเทอญ